สวัสดีค่ะ ก็ที่จริงยังไม่ได้รู้จักชื่อจริงกันเลยเนาะก็ขอแนะนำตัวเองในวันนี้ชื่อสุพิศรานะคะนามสกุลโฮลต์ แล้วก็โดยทั่วไปแล้วพวกเราเรียกกันว่า Biohacker Linda นะคะ Life Vantage Independent Distributor จาก West Palm Beach Florida นะคะขอขอบคุณท่านดรซันนี่นะคะ Life Vantage ประเทศไทยที่ให้เกียรติคนที่สนใจคนที่กำลังมองหาบางอย่างนะคะเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ หรือการเงินรวมถึงเวลาที่อยากจะได้เป็นอิสระนะคะแน่นอนค่ะว่า Life Vantage นะคะเป็นบริษัทที่ทำให้ดิฉันและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีการเงินที่คล่องตัวนะคะมีอิสระ และมีเวลาเป็นของตัวเอง ดิฉันเข้าร่วมทำธุรกิจเมื่อเดือนมีนาคม 2020 นะคะซึ่งเป็นช่วงโควิด กำลังเริ่มระบาดพอดี นะคะ ดังนั้นการทำงานจากที่บ้านเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จึงต้องเริ่มหัดเริ่มดูนะคะเริ่มซ้อมในการใช้อุปกรณ์ที่บริษัทมีให้ แล้วก็โลกของโซเชียลมีเดียที่พวกเราทุกคนเนี่ยใช้กันอยู่แล้วเพียงเราหยิบเอาสิ่งง่ายๆที่มีรอบตัวและไม่คิดที่จะพลิกแพลงจากระบบที่บริษัทมีไว้ให้ในเวลา 10 เดือนเนี่ย ที่ทำธุรกิจนะดิฉันก็สามารถทำเงินได้ในระดับป .5 ได้รางวัลท่องเที่ยวอีก 2 รางวัล นั่นก็คือวันรัสและก็ Pro 5 Summit Trip คำถามก็คือนะคะเรา จะทำ ธุรกิจอะไรในระยะเวลาที่ไม่นานแล้วได้รับแบบนี้บ้าง นะคะ ดังนั้นจึงชอบนะคะชอบที่จะแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ
เอง
Life Vantage เนี่ย
เอาไอ้ กินวันละสองห่อเอง
แก่ผู้คน เหมือนเช่นที่ดิฉันกำลังจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
อร่อยเว้ย งาดำมากบำรุงกระดูกเองแนะนำให้
และยังจะคงเล่าต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้สละเวลาอันมีค่ามารับฟังนะคะดังนั้นจึงขอเล่าให้กระชับแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเรามีข้อมูลมากมายที่ไม่สามารถจะนำมาบอกเล่าในเวลาสั้นๆได้นะคะ การเข้าร่วมทำธุรกิจกับ Life Vantage
เองไม่ฟังเลย
นักธุรกิจจะได้รับผลตอบแทนจากแผนการตลาดที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความขยัน และการทำงาน ในตลาดของแต่ละคนนะคะทางบริษัทไม่สามารถรับประกันรายได้หรือตำแหน่งแห่งความสำเร็จและผลิตภัณฑ์ที่จะพูดถึงนี้ไม่ได้ใช้เพื่อการรักษาบำบัดหรือป้องกันโรคใดๆนะคะ นับตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาหลายๆคนได้รับผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจเรื่องงาน หลายคนตกงานหลายคนเจ็บป่วย หลายคนต้องเก็บของเก่าออกมาขาย หลายคนถูกยึดรถยึดบ้าน หลายคนไม่มีทางออก และยากกับการที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ และต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนด หรือควบคุมมันได้ แต่ถ้าหากคุณมีธุรกิจอย่าง Life Vantage อยู่ในมือ เราจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้เพราะเราสามารถที่จะควบคุมการเงินควบคุมธุรกิจของเราได้ แปรเปลี่ยนทิศทางในการทำงานได้ ไม่มีใครออกมาให้เราออกจากงาน นะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเราเองนะคะ Life Vantage เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เกิดขึ้นมาเพราะนักวิทยาศาสตร์รางวัลระดับโลกได้ค้นพบ SOD นะคะ Super Oxide Dismutase เมื่อปี 1960 แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรานะก็ ดิฉันอายุ 59 ปี ผ่านประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของวัยตัวเอง ตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเป็นสาวน้อยเป็นสาวใหญ่ วัยกลางคนวัยทองวัยหลังวัยทอง จนกำลังเดินเข้าสู่วัยสูงอายุ นะคะการที่ดิฉันอายุมากขึ้นมีริ้วรอย มีเจ็บป่วยนั่นเป็นเพราะว่าเอนไซม์ SOD ของเราได้ลดลง คุณคงได้ยินคำว่าอนุมูลอิสระหรือ Free Radical มาแล้ว นะคะได้ยินกันมามากด้วยนะเรารู้ว่ามัน เป็นของไม่ดี และผู้คนก็พยายามหาทางที่จะกำจัดมันออกไปจากร่างกาย เราจ่ายกันไม่อั้นกับสินค้าพวก anti-aging นะคะพวกวิตามินอาหารเสริมสเต็มเซลล์ฮอร์โมน และอื่นๆอีกมากมายแทบไม่ได้ผลอย่างที่หวัง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าโมเลกุลในร่างกายมนุษย์ต่างหาก ที่จะเอาชนะเจ้าโมเลกุล อนุมูลอิสระนี้ได้ดีที่สุด ดังนั้นจึงได้คิดค้นหาวิธี ที่จะทำให้โมเลกุลกลับมาทำงาน ในปี 2003 จึงได้เกิด Protandim NRF2 Activator วางขายอยู่ตามร้านขายยาและวิตามินช็อป ในปี 2005 ABC Prime Time ได้เข้าไปตรวจสอบ เพราะอยากพิสูจน์ว่า Protandim NRF2 Activator เนี่ย สามารถย้อนวัยได้จริงหรือไม่ จอห์น ควินโนเนสนะคะนักจัดรายการทีวีรายการนั้น ได้เข้าไปตรวจเลือด และทดลองทานด้วยตัวเอง และกลับไปตรวจเลือดอีก และก็ได้ผลได้เห็นผลนะคะของตัวเองว่าเหมือนกับคนอื่นๆนะคะเขาจึงได้นำเรื่องนี้ออกอากาศ ส่งผลให้เรื่องนี้เริ่มเป็นที่จับตามองแก่สถาบันวิจัยต่างๆ แต่ชื่อของ Protandim NRF2 Activator ก็ถูกลืมไปอีก และแล้วในปี 2009 บริษัทจึงได้ทำการตลาดแบบใหม่ที่เรียกว่า Network Marketing หรือระบบเครือข่าย ส่งผลให้ได้เข้าไปสู่ตลาดหุ้น NASDAQ และผลวิจัย Protandim NRF2 Activator จากสถาบันชื่อดังต่างๆ จึงได้เริ่มออกมา ทีนี้เรามาพูดถึงอะไรที่สร้างปัญหาให้เราป่วย และแก่วัย นั่นก็คือ oxidative stress หรือความเครียด oxidation หรือ free radical เป็นภาษาไทยก็คืออนุมูลอิสระ หรือจะเทียบว่าเป็นสนิมในร่างกายเราก็ได้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันก็มาจากอาหารที่เราทาน น้ำที่เราต้องดื่ม อากาศที่เราหายใจ ออกกำลังกายมากหรือน้อยเกินไป สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ พวก Wi-Fi พวกคลื่นกระแสต่างๆนะคะ รวมไปถึงยา เพราะเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยระบบการทำงานภายใน เครื่องในที่อยู่ภายในร่างกายของเรานั้น เขายังทำงานได้ดี ยังสู้รบและกำจัดของไม่ดีต่างๆ ได้ดี แต่พอเราอายุมากขึ้น หลัง 20 ปีเครื่องภายในของเราเนี่ยที่เคยทำงานได้ดีเนี่ยก็จะเริ่มมีอนุมูลอิสระ หรือมีสนิมเกาะขึ้นเรื่อยๆ การเริ่มกำจัดของไม่ดีเนี่ยเริ่มไม่เหมือนเดิม ในขณะที่เราก็ยังสร้างเจ้าอนุมูลอิสระนั้นไม่เคยหยุดทุกลมหายใจ เราก็ยังสร้างเจ้าอนุมูลอิสระนี้ตลอดเวลา แล้วมันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราควบคุมเจ้าอนุมูลอิสระหรือความเครียดออกซิเดชันนี้ไม่ได้ มันก็จะเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆที่เกี่ยวกับหัวใจ ผิวหนัง ตับ กระดูกข้อต่อปอดสมอง ระบบภูมิคุ้มกัน เส้นเลือดอุดตัน ตาเบาหวาน แล้วก็อีกหลายอย่างนะคะ ถ้าหากเราไป research คำว่า oxidative stress อยู่ที่ดูที่ pubmed.gov นะคะ เราจะเห็นผลวิจัยของความร้ายกาจของเจ้าตัวนี้ มันมีเยอะมากๆ เว็บไซต์ pubmed.gov นี้เป็นเว็บไซต์ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับ medical ทั้งหลาย ซึ่งดิฉันเองก็เพิ่งรู้จักชื่อนี้เมื่อตอนเข้ามาทำธุรกิจ Life Vantage นี่เอง ก่อนหน้าที่ Life Vantage จะเกิดขึ้น มนุษย์เรายังไม่มีวิธีการใดๆ ที่จะลดอนุมูลอิสระให้ได้ผลมาก่อน เราเชื่อว่าผักผลไม้วิตามินอาหารเสริมต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายนี่แหละ ที่ช่วยลดอนุมูลอิสระให้ได้ดีที่สุด แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะร่างกายของเราเนี่ยเขามีระบบกลไกของเขา เขาต้องการความพอดีในสัดส่วนแต่ละอย่างที่เขาต้องการ เพื่อที่เขาจะทำงานได้ดี ลองคิดดูนะคะ แม้แต่ผักที่เราว่าดีเนี่ยหากเราทานเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็มีอาการแสดงให้เรารู้ว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ต้องการใช่ไหมคะ Protandim NRF2 Synergizer ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยนักวิทยาศาสตร์ ที่ใช้เวลาในการค้นคว้าหาคำตอบให้แก่ร่างกายเรานานกว่า 40 ปี ทำจากพืชสมุนไพร 4 ชนิด ขมิ้นชัน ชาเขียว เมล็ดพริกไทย เมล็ดลิ้นจี่ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่พวกเรารู้จักชื่อกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ด้วยตัวของมันเดี่ยวๆที่จะมาทำงานได้ แต่มันจะทำงานจากสัดส่วนผสมตามสูตรวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Synergizer ที่สามารถทำงานกับเซลล์ที่เป็นตัว receptor ได้ ดังนั้นจึงเรียกว่า Protandim NRF2 Synergizer ที่สามารถลดความเครียดออกซิเดชันได้ถึง 40% ใน 30 วัน ช่วยเพิ่ม SOD ได้ถึง 30% ช่วยเพิ่ม Catalase ได้ถึง 54% และช่วยเพิ่มกลูตาไทโอนได้ถึง 300% และเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพียงชนิดเดียวที่ได้รับการพิสูจน์จาก NIA ว่ายืดอายุหนูทดลอง หากใครไม่เชื่อ ก็ให้ไป search ดูผลวิจัยเรื่องนี้ได้ที่ pubmed.gov และให้รู้นะคะว่าไม่สามารถหาแบบนี้ได้จากอาหารทั่วไป ไม่ว่าเราจะทานดีแค่ไหน ทานคลีนเพียงใด ทานสลัดทุกวันเลยนะคะ คุณก็ไม่มีวันที่จะได้รับเหมือนที่คุณได้รับจาก Protandim NRF2 Synergizer มันต่างกันอย่างไรเหรอคะ เพราะในหนึ่งโมเลกุลของอาหารพืชผักที่เราทานเนี่ย มันสามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้เพียง 1 อนุมูลอิสระ ในขณะที่ 1 เอนไซม์ของ NRF2 เนี่ยสามารถกำจัดได้ 1 ล้านอนุมูลอิสระใน 1 วินาที นั่นเป็นเพราะ NRF2 เป็น activator และถ้าหากเราพยายามทานพืชผัก ให้ได้เท่าเทียมกับ NRF2 ในแต่ละวันนั้น รู้ไหมว่าคุณต้องทานส้มวันละ 400 ลูก หรือบรอกโคลีวันละ 500 ถ้วยตวง หรือบลูเบอรี่วันละ 110 ถ้วยตวง หรือต้องทานวิตามินซีวันละ 120 เม็ด ถามว่าคุณทำได้ไหม มันจริงอย่างที่ดิฉันพูดไหม นะคะ ไปตรวจสอบงานวิจัยดูได้นะคะดิฉันไม่ได้พูดเอง เขามีงานวิจัยจากหน่วยงานอิสระและสถาบันชื่อดังหลายแห่งออกมารับรองกัน เช่น Ohio State University Washington State University Virginia Commonwealth University American Heart Association มีอีกหลายแห่งนะคะแล้วก็มีงาน วิจัยนะคะมากกว่า 20 วิจัยที่ผ่าน peer review หากจำไม่ผิดตอนนี้มี 26 งานวิจัย และการวิจัยนี้ไม่ใช่มาจากการวิจัยของสมุนไพรแต่ละชนิดนะคะ แต่ เป็นการวิจัยที่ตรวจสอบจาก ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Protandim NRF2 Synergizer เป็นสินค้าที่ดีมากนะดีดีดีจนกระทั่งรายการทีวีเนี่ยได้นำไปออกรายการอย่างเช่น ABC News Today Show Dr. Phil NBC รวมไปถึงสื่อสิ่งพิมพ์ชื่อดังอย่าง Wall Street Journal ได้นำไปตีพิมพ์ และก็ได้รับการจดลิขสิทธิ์ถึง 7 ฉบับในสหรัฐอเมริกา ความจริงอีกอย่างที่พวกเราควรจะต้องยอมรับกันนะคะว่า Washington State University เนี่ยได้ทำการวิจัยและพบว่าการกระตุ้นหรือการ activate ด้วย NRF2 มีศักยภาพที่เป็นความก้าวหน้าทางด้านการป้องกันและ รักษาสุขภาพที่ดี และสุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแพทย์ ระดับ Washington State University ยอมรับแบบนี้ แล้วเราจะไม่รับฟังหรือคะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ พวกเราถูกเชิญเข้ามาฟังวันนี้ เราไม่ได้ชวนให้คุณมาฟังเรื่องอาหารเสริม เรามาพูดกันเรื่องของการสร้างภูมิป้องกันแก่ร่างกายในระดับที่สุดยอดที่สุด ของประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ที่มีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลัง และด้วยหลักการเดียวกันนะคะ บริษัทยังได้คิดค้นการใช้ NRF2 กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถ้าคุณต้องการผิวพรรณที่ดีกว่าเดิม เราก็มี True Science ถ้าคุณต้องการควบคุมดูแลเรื่องควบคุมน้ำหนัก เราก็มีชุดฟิสิกให้ ที่จะช่วยเรื่องควบคุมน้ำหนัก หากต้องการมีเส้นผมและหนังศีรษะที่แข็งแรง เราก็มี True Science Hair Care หากต้องการ boost สมอง boost ร่างกายในช่วงกลางวัน เราก็มี Axial และหากคุณต้องการทำความสะอาดร่างกายให้ได้ความสะอาดจริงๆเนี่ย เราก็มี True Science Body Care ไปจนถึงสัตว์เลี้ยง เขาก็มีปัญหาอนุมูลอิสระเช่นเดียวกับเรา เราก็มีเพชรแทนดิมให้แก่เจ้าสี่ขาของเราด้วย ขอเพียงให้ใช้สินค้าให้ต่อเนื่อง 90 ถึง 120 วันนะคะ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง และอย่าลืมว่าสินค้าเรามีการันตี 30 วัน และมีบริการส่งให้ฟรีจากบริษัทถึงบ้านด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงโอกาสที่จะมีเงินเพิ่มในบัญชีธนาคารกับธุรกิจ Life Vantage กันค่ะ ถ้าหากคุณรู้จัก Facebook TikTok IG และใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เป็น คุณก็จะทำธุรกิจ Life Vantage ได้ Uber เป็นบริษัทที่มีแพลตฟอร์มบริการแท็กซี่ที่มีทั่วโลก ที่จับเอาคนที่ต้องการใช้บริการแท็กซี่เนี่ยมาใช้บริการกับคนที่มีรถขับบริการ แล้ว Uber ก็ได้คอมมิชชั่น โดยที่ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง Airbnb เป็นธุรกิจที่มีแพลตฟอร์มบ้านพักให้เช่าไปทั่วโลก เขามีหน้าที่ที่จะทำให้คนต้องการเช่าที่พักเนี่ยมาใช้บริการกับเจ้าของที่พัก แล้วเขาก็ได้รับคอมมิชชั่น โดยที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลย Amazon เป็นธุรกิจที่มีแพลตฟอร์มขายสินค้าให้กับผู้คนทั่วโลก เขามีหน้าที่จับเอาคนที่ต้องการซื้อสินค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าจากเจ้าของสินค้า แล้ว Amazon ก็รับคอมมิชชั่นโดยที่ตัวเองไม่มีสินค้าเลย Life Vantage ก็เหมือนกันนะคะ เป็นธุรกิจที่มีแพลตฟอร์มสินค้าสุขภาพ เรามีหน้าที่ที่จะจับเอาคนที่เขาต้องการดูแลสุขภาพเข้ามาใน Life Vantage แล้วเราก็ได้คอมมิชชั่น โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราเรียกธุรกิจเหล่านี้ว่าเป็น Laptop Lifestyle คือการทำงานผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของส่งของ เพราะบริษัทเราทำให้หมดทุกอย่าง อีกทั้งมีเว็บไซต์ มีแอป มีอุปกรณ์เครื่องมือช่วยให้เรา connect ให้ผู้คนเข้าถึงเรื่องราว รับรู้เรื่องราวได้ทันที และธุรกิจนี้ไม่ใช่เพียงทำกันในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่เป็น global business และยังคงเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ในประเทศอื่นๆเพิ่มขึ้นตามที่เราเห็นเนี่ยยังมีมากที่กำลังตามมา เพราะความเป็น global business นี่เอง จึงทำให้เราสามารถทำธุรกิจได้ 24 ชั่วโมง และขอยกคำพูดของวาเรน บัฟเฟตต์นะคะ เคยกล่าวไว้ว่า หากคุณไม่สามารถทำเงินได้ในขณะที่คุณนอนหลับ คุณจะต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วจะเริ่มธุรกิจนี้ได้อย่างไร Life Vantage ประเทศไทยมีชุดแพ็กเกจให้ได้เลือกเริ่มต้นทั้งหมด 4 แบบ เริ่มตั้งแต่ชุด Bronze Silver Gold Platinum เลือกแล้วตัดสินใจเอาเองนะคะว่าอันไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วเราจะทำเงินได้อย่างไรนะคะ Life Vantage จ่ายคอมมิชชั่นเป็นรายสัปดาห์ และรายเดือนที่จริงแล้วมีรายวันด้วยค่ะ รายได้รายสัปดาห์นั้นจะเกิดจากการสร้างเครือข่ายด้วยการบอกต่อ และ sign up คนใหม่เข้ามาทำธุรกิจเหมือนเรา คอมมิชชั่นจะอยู่ระหว่าง 20-30% เราเรียกคอมมิชชั่นนี้ว่า Smart Start Bonus นอกจากนั้นเราก็มี Launch Bonus เรามี Royalty Bonus มี Matching Bonus และ Elite Pool ส่วนวิธีการสร้างเครือข่ายนั้นเราสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคก็ได้ หรือสร้างเครือข่ายผู้ร่วมทำธุรกิจก็ได้ทำทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการจ่ายโบนัสและคอมมิชชั่นและดูจุดคุ้มทุนจากการลงทุนเพียงครั้งเดียวนะคะสมมุติว่าคุณเริ่มต้นเข้ามาสมัครและเลือกลงทุนในชุดสมัคร Gold Package ในราคา 20,500 บาท หลังจากนั้นคุณได้แนะนำเพื่อนมาทำธุรกิจ Life Vantage และเพื่อนได้สมัครในชุด Gold Package คุณจะได้รับ Smart Start Bonus 4,000 บาท เมื่อคุณได้แนะนำเพื่อนมาทำธุรกิจอีก และเพื่อนได้สมัครชุด Gold Package เช่นเดียวกัน คุณก็จะได้รับ Smart Start Bonus อีก 4,000 บาทเช่นเดียวกัน เมื่อคุณแนะนำเพื่อนมาทำธุรกิจนี้อีก และสมัครชุด Gold Package คุณก็จะได้รับ Smart Start Bonus อีก 4,000 บาท ครบ 5 คนคุณก็จะได้เท่ากับได้ทุนคืน เท่ากับได้สินค้าฟรีนะคะ และหากคุณยังคงแนะนำคนเข้าร่วมทำธุรกิจต่อไป แน่นอนว่าคุณยังคงได้รับ Smart Start Bonus ทุกครั้งที่คุณมีคนใหม่เข้ามาไม่มีจบ ทีนี้เรามาดูเรื่องของรายได้รายเดือน Royalty Commission เกิดจากการซื้อซ้ำของสมาชิกในทีมหรือองค์กรของเรา คนเหล่านั้นมาจากไหน มาจากการที่เราแนะนำเข้ามา และเราก็สอนให้เขาทำเช่นเดียวกับเรา อย่างสมมุติเรามีการแนะนำเข้ามา 5 คน เขาเหล่านั้นอยู่ระดับที่ 1 ของเรา หลังจากที่บริษัทจ่าย Smart Start Bonus ให้เราในครั้งแรกที่เขาเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเขามีการซื้อซ้ำตั้งแต่เดือนที่ 2 เป็นต้นไป บริษัทจะจ่ายเป็นรายเดือน ดูจากสไลด์แล้ว 5 คนในชั้นแรกทุกคนมีการซื้อสินค้า 200 PV ตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รับเงิน 640 บาท ดูเป็นเงินไม่มากใช่ไหมคะ แต่เมื่อเขาเหล่านั้นเนี่ยทำเช่นเดียวกับคุณ 5 คนนั้น ต่างไปมีอีกคนละ 5 คน ชั้นที่ 2 ของเราจะเป็น 25 คน ทุกคนมี 200 PV รายได้ตรงนั้นจะเป็น 8,000 บาท และเมื่อ 25 คนนั้นไปมีคนละ 5 ชั้นที่ 3 ของเรา จะมีคนเพิ่มขึ้นมาเป็น 125 คน รายได้ตรงนั้น ก็จะมีถึง 72,000 บาท บวก 8,000 บวก 640 นั่นเข้าไปด้วยนะคะ และเมื่อชั้นที่ 3 ไปมีอีกคนละ 5 คนตรงนั้น เราก็จะมีถึง 625 คน ทุกคนทำเช่นเดียวกัน รายได้ระดับนั้นเนี่ยเราก็จะมีถึง 200,000 บาท บวก 72,000 บาท บวก 8,000 บวก 640 ไล่ตามไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นตัวเลขที่มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของ matching bonus นี่เป็นโบนัสที่เราได้สอนทีมงานให้สำเร็จ มีรายได้ เมื่อเราช่วยให้เขามีรายได้ บริษัทก็จัดสรรเงินออกมาให้กับเราตามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของทีมงานของเรา ดังนั้นการที่เราจะช่วยสอน ให้ทีมงานเราสำเร็จมีรายได้มากขึ้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เนี่ย เราก็จะได้ รับมากยิ่งขึ้น Elite Pool นะคะเป็นเงินที่ตัดออกมาจาก 4% จากยอด PV ของการขายทั่วโลกของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่น อังกฤษ แคนาดา เม็กซิโก ที่อเมริกา เมืองไทยนะคะ คือ ทั่วโลกที่บริษัทเปิดแล้วนะคะ เขาจะเอามาจัดปันผลออกมาให้แก่ผู้ผ่านคุณสมบัติที่เป็น Elite ตั้งแต่โปรเจกต์ขึ้นไป นะคะ รายได้อันมากมายที่ดิฉันได้กล่าวถึงเนี่ยจากสถิตินะคะ ที่มี คนที่อยู่ระดับโปร 3 จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 18,592 บาท อันนี้คือการทำงานแบบพาร์ทไทม์ นะคะทำบ้างไม่ทำบ้างนะลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณมีรายได้เข้าธนาคารเพิ่มขึ้นเดือนละเกือบ 20,000 บาทเนี่ยโดยที่คุณยังทำงานที่เดิมเนี่ยมันจะเป็นยังไง ทีนี้นะถ้าคุณเพิ่มเวลาทำมากขึ้นอ่ะเมื่อคุณก้าวมาถึงโปร 5 คนที่อยู่ระดับโปร 5 เนี่ย จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 93,920 บาท และหากคุณมาทำ full time อย่างโปรเจกต์ขึ้นไปเนี่ย คนที่อยู่ระดับโปรเจกต์เนี่ยจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 397,024 บาท อันนี้คือ เป็นตัวเลขระดับกลางๆของแต่ละตำแหน่งนะคะความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้มากกว่านั้นนะคะ มาถึงคำถามที่ว่า แล้วคุณจะทำได้ไหม อย่างที่กล่าวนะคะเมื่อตอนเริ่มต้นว่าดิฉันอายุ 59 ปี เป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ไม่มีสามีมาคอยช่วยคอยสอนเมื่อเข้ามาทำธุรกิจกับ Life Vantage เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ เราต้องหมั่นฝึกใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่บริษัทมีรองรับในการทำงาน คุยกับผู้แนะนำเข้าร่วมประชุมกับบริษัท เข้ากลุ่มนะคะเข้าพบ upline ฟังให้มากๆทำความเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ให้ถามผู้แนะนำถามบริษัทถามผู้ร่วมงาน ดิฉันมีเพื่อนร่วมงานทั้งเป็นด็อกเตอร์เป็นพนักงานบริษัทเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านเป็นนักเรียน จนถึงคนขับรถบรรทุก ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาสูงหรือจบเพียงชั้นประถมความสวยงามของธุรกิจนี้คือทุกคนทำได้เท่ากันหมด เริ่มต้นเหมือนกัน บริษัทมีให้เหมือนกันหมด เขาเหล่านั้นต้องเริ่มเรียนรู้เหมือนกันหมดเพื่อให้สำเร็จและอยู่ในธุรกิจ ผู้หญิงวัย 59 อย่างที่ฉันทำได้คุณย่อมทำได้เช่นเดียวกัน ขอเพียงลงมือทำตั้งเป้าหมาย ซ้อมพูด ซ้อมใช้เครื่องมือต่างๆทำให้เป็นนิสัย และอย่าหยุดก่อนที่คุณจะสำเร็จค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ